พี่น้องเอ้ย บาดนี้จะแม่นหมาน พี่น้องเอ้ย พี่น้อง เบิ่งแหน่ บ่แต่อันสาวออยลี่ตักเอาปลาขี้เหี่ยเนาะจ้ะ เอาอันสะดุ้งลงจั่งใดปลาตัวนี้โตนเข้าแหมพี่น้อง เพิ่นตื่นอันสะดุ้งอะ เพิ่นกระโดดเข้าซั่นตั๊ว สาวออยลี่ก็ฟ้าวยกขึ้นพี่น้อง จ้าพี่น้อง มื้อนี้สาวออยลี่มายกสะดุ้งเนาะจ้ะ อยู่หม่องเก่า หม่องเก่าปีกายนี่ล่ะจ้ะ ทางขึ้นไปสวนเนาะจ้ะ น้ำขึ้นแฮงจ้ะพี่น้อง น้ำขึ้นแฮง จนว่าได้ม้างไดขึ้นจ้ะ บาดนี้อันสาวออยลี่ก็เลยว่า เออ มันพอสิยกสะดุ้งได้ ไปยกเบิ่งก่อนนาว่าซั่น ได้พี่น้อง เขาเจ้าได้อยู่จ้า ถ้ามาเบิ่งกันว่าสาวออยลี่สิได้บ่เนาะจ้าเนาะ โอ้ พี่น้อง <laughs> ปลากดจ้า ปลากด ปลากด ปลากดพี่น้อง ปลากด ว้าย จั่งใดล่ะบัด ปลากดพี่น้อง เบิ่งแน่ล่ะ ตัวบักใหญ่พี่น้องเอ้ย นั่น ได้สองโตพี่น้อง ได้สองโต เอ้า บาดละโตสองโต เก็บเล็กผสมน้อยเนาะจ้ะ ไปเฮ็ดหยังบ่ได้ เฮาก็มายกสะดุ้งนี่แหละพี่น้อง นี่ได้สองโตเนาะจ้ะ สะดุ้ง 2 เซนจ้ะพี่น้อง ผลงานเฮาพี่น้อง ได้หลายแล้วจ้ะ ได้หลายแล้ว มาคราวเดียวเด้จ้ะพี่น้อง ทันได้พอเคิ่งชั่วโมงซ้ำ น้ำมันยังเลิกอยู่เนาะจ้ะพี่น้อง ปลาใหญ่มาเข้าได้เป็นหยัง ปลากดอีกแล้วพี่น้อง ปลากด ปลากด โอ้ย ถุงมือสาวออยลี่ก็บ่ได้เอามานำนะจ๊ะ อย่าดิ้นนะลูก อย่าดิ้น อย่าดิ้นนะคะ โอ้ย โอ้ย พี่น้อง โอ้ย ปลากดจ้าตัวน้อยก็วังหันอยู่ ไหลแห้งแล้วจ้ะ มีปลาบ่มันคือปีนไปจังซั่น อุ้ยพี่น้อง <laughs> ปลาเล่นไฟพี่น้องปลาเล่นไฟ ปลาเล่นไฟหนึ่งตัว กับปลากระแยงนะจ้ะ นะ โอ้ขาปิ่นปังงางอยู่ก็ได้นะจ้ะสาวออยลี่ว่ามันสิบ่ได้ <laughs> เฮ้ยพี่น้อง อ่อนซ่อนบ่พี่น้องอ่อนซ่อนบ่
เสียงมันดึกมาตัวไว้ย่านตัวของเขา กูล่ะ
เอ้า
ได้ฮอดปลากด ปลาหมู
ได้อยู่ได้อยู่
ปลาชีลังเงียกับปลานี่
ปลาตัวใหญ่แท้ปลาขี้เงียแหม่
มันจะไปยกหม่องใดมียกหม่องเดียว
นั่นมองหันแหม่
หาเว้า
หาเอาจังได๋ข่อยยกมาแล้วแหม่
โอ้
มองนั่นมองยายแตวยกนั่นก็แปนเด้อมันบ่ได้หกเด้อ
ค่านั่นเราเด้ใดเราเด้
บ่แม่นมองนี่มองบักทรายตัวนี้มองพุ่นมองยายแตวยกแหมมันก็บ่ได้หกเด้อล่ะอ้าย
หม่องใด หม่องใดมีหมูมันมาตัวเนาะ มันบางทีมันมาก่อนหน่วยกล้าตายไหมมันเลยบ่ตายมันออกไปก่อน นั่นเห็นบ่
สองตัว
ไอ้คันโต ยกตอนมันโดดออกมันมาต่ำมันจะอะไรกัน
ปลาอีหยังปลาอีหยังโดดออก
นี่ปลานี่
เอ้ามันก็สิโดด
อ๋อมันต่ำแล้วมันโดดออกไหม
นี่ล่ะอ้ายข่อยสั่งมันเงียงนี่ล่ะ ถุงมือก็แฮงลืม
โอ้มันบ่เป็นปลานี่ปลาขาวไหมวะเป็นขาว
ปลาขาวนั่นล่ะมันโดดปลานี่มันบ่
เจ้พุ่งสิลงมาดิเจ้พุ่งตกคักเลยผม
แม่นอยู่ใส่กระตุกค่ะคือกันนั่นล่ะเบิ่งในเจ้
ไอ้ซุ่มบ้านของเราไป งานแต่งอยู่เพชรบูรณ์ ฝนบ่เคยมีได้อ่อย แรงเด้เอาไม่ว่าตัวน้อยๆบาทนี่อันนี้แหละแท้ปักมือปวดขนาดได้นี่
เอาท่านเพิ่นสิเอิ้นปลาขี้เหี้ยติท่านดิรอดล่ะ
ขี้เหี้ยคือขี้เหี้ยขี้ห้อยนี่ติ
ขี้เหี้ยนี่ล่ะเพิ่นว่าปวดจนขี้เหี้ยน
โอ้ย ปลาขี้เหี้ยติเขาว่ามันเขาว่ามันปลาละเงียขี้ละเงียมันบ่แม่นติ
เออฉายามัน บ่ ฉายามันปลาขี้เหี้ยก็ย้อนอันนี้ล่ะเพิ่น้ว่าคันได้ตอดแล้วปวดขี้เหี้ยขี้ห้อยเพิ่นว่า
โอ เฮ้ยปากเขาอยู่มันเป็นยางไหมเนาะ
เออ คันติดด่างนี่เว้ยยองบ่มีออก
ห้อย
อัน
จู
เหียกเลี้ยงเลี้ยงเพิ่น
ไปเบิ่งต่อทั้งหมด
โอ้ปลาขี้เหี้ยตัวนึงพี่น้อง ขี้เหี้ยขี้เหี้ย พี่น้องเอ้ยบาดนี้จะแม่นหมัน พี่น้องเอ้ย พี่น้อง เบิ่งแหน่ บ่แต่อันสาวออยลี่ตักเอาปลาขี้เหี่ยเนาะจ้ะ เอาอันสะดุ้งลงจั่งใดปลาตัวนี้โตนเข้าแหมพี่น้อง เพิ่นตื่นอันสะดุ้งอะ เพิ่นกระโดดเข้าซั่นตั๊ว สาวออยลี่ก็ฟ้าวยกขึ้นพี่น้อง โอ้ย จบเจียพี่น้อง ทัน ทันเนาะจ้ะ หมานแล้วพี่น้อง หมานแล้ว โอ้ย ถุงมือสาวออยลี่ก็บ่ได้เอามานำเนาะจ้ะ นั่น ได้ตัวหนึ่ง โอ้ ตัวใหญ่พี่น้องเอ้ย ตัวใหญ่ ปลากระแยงตัวใหญ่เนาะจ้ะ อุ้ย ว่าแม่นปลากดพี่น้อง ตัวใหญ่หลาย เบิ่งนี่แหละพี่น้อง ปลากระแยงเด้นี่ ว่าแม่นปลากดนะจ๊ะ นั่น ได้ปลากระแยงตัวหนึ่งจ้า ปลากระแยง ปลากระแยง โอ้ย ขี้หินก็ได้ ปลากระแยง ตัวงามพี่น้อง ตัวใหญ่เนาะจ้ะ ปลากระแยงตัวใหญ่ๆ ติดขึ้นมาแล้วตัวหนึ่ง สองตัวพี่น้อง สองตัวจ้า สองตัว สองตัว โอ้ย ตัวซ้ำนี่แหละพี่น้อง สองตัวจ้า สองตัว สองตัว สิไปอุ้มเอาปลาบ่ครับทั้งนั้น เอ้า ได้อีหลีพี่น้อง <laughs> โอ้ยโอ้ย สาวออยลี่งึดหลาย มันเงื่อง สาวออยลี่ว่าสิอันยกขึ้นมาวางใหม่เนาะจ้ะ มันได้นั่นมันเงื่องไปเอาปลาตัวพี่น้อง น่ะมันสิเงื่องอีกแล้ว ปลากดจ้ะพี่น้อง เฮ้ยปลากดปลากด ตัวใหญ่อยู่จ้ะหมานแล้วพี่น้องมา ตามได้เป็นหยัง โอ้มีตัวหนึ่งมาจ้ะ ปลาขยงปลาขยงโอ้ยหินแหม นิกมันลงก่อน ตัวใหญ่อยู่พี่น้องซ้ำนี่ <laughs> ถือปลาติพี่น้องพี่น้องถือปลา ถือปลาถือปลาพี่น้อง <laughs> อุ้ยปลากด พี่น้องเอ้ยหมันแล้วมึง พี่น้องปลากดบ่แม่นตัวน้อยๆเนาะจ้ะ เพีย พี่น้องปลากดปลากดจ้ะ ปลาขาวสองเนาะจ้ะเฮ้ยหมานหมานหมาน ปลาพี่น้อง พี่น้องตานี่ได้สี่ตัวพี่น้อง สี่ตัวเนาะจ้ะ ได้สี่ตัวพี่น้องได้สี่ตัวรอบนี้ ปลาขี้เงี้ยตัวหนึ่งปลากระแยงสามตัวเนาะจ้ะพี่น้องหมานหมานคือเก่าละพี่น้อง อู้พี่น้องบาน หมานอีกแล้วหมานอีกแล้วอุ้ยตัวหนึ่งหลุดแล้วพี่น้อง พี่น้องถือกสู้บาทเนาะจ้ะพี่น้อง เบิ่งปลาเจตัวนี้พี่น้องตัวบักใหญ่ ปลาเจปลากดปลาขี้เงี้ยเนาะจ้ะ ปลาขี้เงี่ยตัวหนึ่งจ้ะพี่น้อง โดดแน่เป็นหยัง อุ๊ย ปลานางพี่น้อง ปลานาง ปลานางหรือปลาปีกไก่ คือตัวใหญ่แท้ มันปลาปีกไก่ติ ปลาปีกไก่จ้ะพี่น้อง อู้ ตัวบักใหญ่พี่น้องเอ้ย คันแม่นสะดุ้งถี่คือสิได้คักจ้ะ คือมีปลาย้อนพี่น้อง โอ้ย โอ้ย ตัวน้อย โอ้ย มันสิได้บ่ จ้าพี่น้อง นี่เป็นผลงานสาวออยลี่นะจ้ะ ไป มันบ่าย 3 กว่าพุ้นติ โอ้ย พี่น้อง ตัวหนึ่งอยู่เทิงๆ พุ้น
หลายโตโพดพี่
ป๊าดพี่น้อง
สี่ห้าตัวพุ้นเด้อพุ้น
สิได้บ่ บ่แม่นสิ 2 โลอยู่ติ
ตาข้อยบ่เห็นหุ่งข้อยบ่นั่นนี่
<laughs> ลงไป เบิดไป
ยังตัวหนึ่ง
อยู่ในพุ้น นี่ล่ะพี่น้อง โอ้ย อ่อนซ้อน
2 โล
สิเอาไปหาขายเนาะจ้ะ ปลากด ปลากระแยงหลายกว่าหมู่เนาะจ้ะ ปลาขี้เงี่ยก็หลาย ลอดก็หลาย สะดุ้ง 2 เซนจ้ะ หมานจ้ะพี่น้อง หมาน มื้อนี้สาวออยลี่หมานจ้ะ
ยังไงก็หมานเนาะ
ลงค่ำๆ เด้พี่น้อง
ตัวว่าส่งสการเพิ่นมาอยู่ 4 โมง
<laughs> ฝากกดไลค์กดแชร์แหน่เด้อจ้าเด้อ พอได้มีกำลังใจเฮ็ดคลิปให้ท่านผู้ชมเบิ่งจ้า จ้าพี่น้อง นี่ก็ที่จ่งไว้ถ้ากินเนาะจ้า ขายแล้วจ้าพี่น้อง เขาเจ้าสั่งไว้ปลาขี้เงี่ยกับปลากระแยงนะจ้า เอาไปขายแล้วโลหนึ่งจ้า เหลืออยู่นี่ ปลากดนี่บ่หลุดดอกเคิ่งโล นี่จ้า ปลาตะเพียนตัวมันเต้นเข้าสะดุ้งเนาะจ้า
ใหญ่
เขาพาเต้นออก เจ้าของเต้นเข้า <laughs> ขาดสิได้พี่น้องเอ้ย ปลานาง อันนี้ปลาย่อนใหญ่ อันนี้ปลาย่อนเมียก ถืกสามโตปลาย่อนเมียกเที่ยเดียว แต่ว่าได้สองโต อันโตหนึ่งนั่นมันหลุดไปลอยลง มันบ่กอเงียง ป้าเจเอาให้พ่อใหญ่จักโต
โอ้ย หลายโต
<laughs> ป้าเจให้พ่อใหญ่หลายโตอยู่จ้า ให้ลาวได้ปิ้ง
หกเจ็ดโตพู้นแหล้ว จ้า ตัวใหญ่ตัวหนึ่ง